<laughs> เป็นเกมที่ผมไม่ได้เล่นมานานมาก ผมไปเห็นพี่ไม้เล่นมาใช่ไหมพี่ไม้ใจร้าวแล้วผมแบบอยากเล่นมาก ผมก็เลยโหลดมาเล่น ไม่รู้นะว่าตอนนี้มันอัปเดตอะไรไปถึงไหนแล้ว ผมว่าผมโดนเตะออกจากกิลด์แล้วแน่ๆเลย <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วไงเฮ้ยอะไรอ่ะ เหมือนแบบว่า Hero Return โอเค นี่โอ้ยได้ผสมด้วย เห็นตอนเนี้ยทุกคนมันน่าจะเวอร์มากๆอ่ะ ผมน่าจะตามใครไม่ทันแล้วนะ นี่ผมมา login หลายวันที่แล้วนะ อันนี้ก็น่าจะรับได้เยอะมากเลย อุ้ยถึงวันที่10โอ้อะไรหนาวะเนี่ย ไม่รู้เลย อะไรไปเยอะแยะไปหมดเลย ตัวดำไอตัวดำมันเนี้ยเราสามารถเอาไปสุ่มได้ เห็นมันมีตัว SSR บวกด้วย เรามาดูนะว่าจดหมายของเรามีอะไรบุยเพชรเยอะมาก อะไรเป็นอะไรบ้างวะเนี่ยไม่มีตัวให้เลยโอ้มีแต่เพชรให้ไม่มีตัวเลย อันนี้คืออะไรรับอันไหนจะมารับเรารับให้หมดน่าจะมีแค่นี้ปะแล้วก็มือใหม่ login อันนี้เฮ้ยได้ตัว SSR ไอราชาใต้ดินมาเฟียเหรออันนี้เหมือนเขาจะมีกาโร่แจกกันนะแต่ผมไม่รู้นะว่ากาโร่อ่ะมันยังแจกอยู่หรือเปล่าโอ้โหทาซูมากิ30 บาทเหรอ <laughs> ทำไมมันถูกจังอ่ะทาซูมากิ hero support คืออะไรผมจะเข้าให้หมดเลยอ๋อ battle pass พลังหมดตอนนี้นะครับ 6,539,591 นะครับตอนนี้และไอ้พวกที่มันเล่นอยู่เซิร์ฟนี้มันไปถึงไหนกันแล้ววะเนี่ยมาตัวละครเลยโอ้ยไม่ได้เล่นนานมากตัวละครผมมีประมาณนี้เลยใช่เหรอวะมีเยอะจัง <laughs> เฮ้ยผมปั้นไอตัวอาชูราคาบุโตะแบบสุดอยู่นะเนี่ยมีปลุกตื่นด้วยนี่ไงที่ผมบอกนะครับ SSR บวกคือไม่เอาอ่ะไม่แน่ๆไม่เลยอ่ะมันแบบมันโหดเกินไปอ่ะสถานี supply อันนี้กาชาใช่ไหม ไม่นี่มันกาชา supply เฉยๆไม่ใช่เฮ้ยแล้วกาชาปกติอยู่ไหนวะก่อนที่ไปดูกาชาปกติผมดูขอดูอันดับก่อนอันดับที่1นะครับ320 ล้าน320 ล้านนะครับทุกคนเนาะที่1เนาะ เราเท่าไหร่เรา6 ล้านที่อันดับ3,000 อุ้ยไม่มันไป300 ล้านกันลูกเรามาดูนะว่ากาชาเปิดตรงไหนนะครับอ๋อเปิดตรงนี้นี่เองอัญเชิญอะไรพวกนี้โอ้โหแต่อยากได้ SSR บวกว่ะ แต่มันไม่น่าได้มันยากอ่ะอันนี้จำไม่ได้เวลาอะไรหุยแฟลชประกายแสงเหรอแฟลชประกายแสงไอ้ตัวนี้น่าสนใจแต่เราไม่มีเชิญไงโอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มอาจุราคาบุโตะแล้วกันผมมีอยู่31กาชานะครับนี่เลยตู้นี้มีโบลอสมันบอกเลยนะว่าโหดมากตอนที่ผมเล่นแต่ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไป10 รอบแรกครับตอนนี้มากาชาที่เราห่างหายไป4 ปี กดสุ่มเลย มา ตอนนี้นะครับไซตามะได้ต่อยไปแล้วว้าวเดี๋ยวสีทองไปไหนอะ <laughs> ไม่มีสีทองเลย <laughs> พี่น้องกูไปไหน เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหไม่ได้เลยเลยเฮ้ยอุตส่าห์กลับมาเล่นนะเว้ย กลับมาเล่นต่อยไปต่อ ฮึบ ฮึบ <laughs> คิดยังอย่างเกลือเลยว่ะทุกคน อย่างเกลือเลยว่ะ <laughs> อีกหนึ่งผมบอกเลยครั้งนี้ต้องได้ครั้งนี้ต้องได้ผมกดข้ามผมไม่กดต่อยผมกดข้ามเลยปั๊บฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไร
ฮึบ อ่ะหนึ่งอัน อันเดียว
間もなく砲撃態勢が整いますが、
<laughs> คุณจอสลัด <laughs> มาเดี๋ยวเราลองไปดูสำรวจกันดีกว่านะไม่ได้เล่นนานแล้วสำรวจเป็นยังไงบ้างอ๋อมันต้องเลเวล95แล้วถึงจะไปได้อ๋อด่านหุยหุยรับกาชาหุยหุยกาชาหุยหุยหุยผมมีเชิญทั่วไปอยู่101อันมาดูนะครับว่าเราจะได้จักรพรรดิเด็ดหรือเปล่าจะเด็ดใครเด็ดวะอุ้ยอยากได้ชาลาอวชาลาพลาได้อาชูล่าคาบุโตะว่ะ100เว้ยทุกคน100มันต้องออกสักตัวนึงอะ SSR ใช่ปะมันเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ผมไม่ได้ดู ขอ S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  ไอ้มัน S ตัวเดียวอะดิเฮ้ยตัวอะไรอะรู้หรือว่าฮีโร่มันแล้วมันศัตรู แทงท็อป มีครบป่ะหรอเปิดใช้อ๋อ combo นี้ผมเพิ่งเคยได้มันหรอตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เคยได้มันดีกว่าไอตัวเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พวกเราสามารถเริ่มการสังหารได้แล้วเฮ้ยตัวอะไรวะพวกเราการสังหารได้แล้ว SSR มาแล้วตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยใจว่าเราก็ตัว อายุล่ากูโต อายุล่าอายุล่าอายุล่า เราพัฒนาได้หรือเปล่าเนี่ยว้าวได้ว่ะเฮ้ยแล้วอัพจาก4ขีดเป็น5ขีดได้ เราสามารถปลุกพลังได้ด้วยนะหรือเราจะปลุกพลังก็น่าจะดีแต่ว่ามันไอเทมเฉพาะทะลุ3ดาวไม่รู้คืออะไรแต่ที่รู้ๆนะครับอัพไปเลยอัพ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 โอ้ยแม่งเลยมันต้องใช้ของนี่ว่ะแล้วของหาจากไหนเนี่ยครบหรือยังโอ้โหอีก2อัน อีกแค่2อันเองเอาผ่านทีละด่านแล้วกันเอ้ยสวยเราครบแล้ว1อันเหลืออีก2 20อันเท่านั้น20อัน20อันถึงอุ้ยครบพอดีสวยเฮ้ยอาชูล่าคาบุโตะของเรานะครับตอนนี้ <laughs> เราจะอัพไปเลยทะลวงขีด มับ โอ้โห กันแม่งเอ้ยพลังเพิ่มมาเท่าไหร่เดี๋ยว30,000ตอนนี้อาชูล่าคาบุโตะแล้วนะครับมีพลังอยู่ที่1,300,000อัพเวลทั้งหมดเลยได้ปะแบบทีเดียวอะไอเทมเฉพาะ3ดาวมันคืออะไรไอเทมเฉพาะมันคืออะไรว่าแต่ก็ยังปลุกไม่ได้นะเพราะว่าเราก็ขาดไออาชูล่าคาบุโตะอันนี้เนาะแต่ว่าหุ้ยเราผสมได้เหรอมันคืออะไรอะ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ โอ้แต่เราก็ขาดเดี๋ยว600ใครมีอะไรแนะนำนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้ผมลืมไปหมดแล้วแบบศูนย์เลยอะความรู้อันนี้ศูนย์เลยเรามาลองอารุณงอารีนาดีกว่าลานประลองพวกแกไม่ไหวกับฉันหรอก <laughs> แบคคุงตอนนี้เราที่ 16,000 เลยเหรอวะมาไอ้นี่เลยคนแรกเลยผมไม่รู้นะผมจัดตัวอะไรไว้นะครับแต่ผมว่าผมจัดตัวดีแล้วล่ะอุ้ยเรามีซอมบี้แมนด้วยนี่หว่าลืมไหมโอเค เอาเป็นไอ้ตัวไง โอ้ยเหลือ2ตัวเหรอ ดูใครเชียเต <laughs> เรียบร้อย เตใครเนี่ยพลัง4.7 ล้าน ไม่ค่อยคุ้นหน้าเลยชื่อเกมเมอร์ มา อุ้ยเขาก็มีไอ้ทัตสึมุกินะเรียบร้อยครับแทงท็อปเรานะครับอุ้ยเรื่องมันไม่ค่อยลดเลย เฮ้ยกูดูคุยเยเต้ปั๊บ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 2.5 ล้านเอาครับตอนนี้แตกไปแล้วหนึ่งแตกไปแล้วหนึ่งจากรพรรดิเด็กของเขานะครับตีเราปั๊บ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 แต่ตายไปหนึ่งนะครับตอนนี้2 3นี่แหละครับเรียบร้อยหน้ากากหวานผมบอกเลยนะครับตัวโหดทีมผมเลยหน้ากากหวานเนี่ยเฮ้ยอาจจะมีคีซึมมาแล้วปุ๊บอ้าวราชาทะเลลึกไปแล้วนะครับตอนนี้ซอมบี้แมนยิง โอ้โห มันชื่ออะไรไว้ตัวนี้ลืมแทงท็อปบัตเตอร์ไปแล้วครับโอ้ยจักรพรรดิเบกแตกตอนนี้จักรพรรดิเบกแตกฟูเดอร์คายเชียเตะปั๊บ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 ตอนนี้ได้ตายไปหมดแล้วครับโอ้โหชนะใสๆเฮ้ยต่อไปนะครับเราจะสู้กับตัวที่ 4,000 นะเฮ้ยมัน2.7 ล้านหรือว่า27 ล้านวะโอเค นะครับตอนนี้ เฮ้ย โอ้โหบักนินจามันล่อเราแล้วนี่ไงแทงท็อปของเรานะครับแทงท็อปของเราแบบว่าเร็วนะครับวิกาโร่อยากได้กาโร่อะกาโร่มันเท่ว่ะ อุยตัวใครเคลียร์เตอร์ไปครับในตอนนี้ปุ๊บโอ้โหแตกเกือบหมดทีม <laughs> ไม่เงยโง่จังวะตัวโง่จัง แล้วทำไมผมไอตัวข้างหน้านี่มาวะเนี่ยมันคืออะไรอะเวลามาตายแล้วมันอะไรมันช่วยทีมยังไงวะลืมแล้วอะ อ๋อ มันช่วยฮิวปะ น่าจะช่วยฮิวหรอวะมันใช่หรอวิซอมบี้แมนแม่งถึกอะไรขนาดนั้นน่ะ แล้วตอนนี้ตัวนี้จ้ามันตีมาแล้วครับหน้ากากหวานเราเกือบตุยโอ้โหเด็กรัปเตอร์ตีไปตอนนี้ หน้ากากหวานทุบ1 2 3 4เรียบร้อยไหมไม่ตายนะครับ ต่อไปเคลียร์ตะไคร้เคลียร์เต้ครับปั๊บอ้าวเอ้ยนึกว่าอุ้ย มันถึกจังวะเฮ้ยไอตัวโซนิกมันโคตรถึกเลยว่ะทุกคนไอตัวนี้จ้าตัวฟินิกอะไรน่ะต่อไปนะครับเราจะท้าคุณสตามะคนนี้เลยพี่มาแล้วน้องมา พี่เหรอพี่ก็มาพี่ก็เพิ่งมาเนี่ยมาดิอุ้ยมันมีไอตัวนกฟินิกด้วยไอตัวเนี้ยมันน่าจะทำมันแบบมันฟื้นได้ปะถ้าผมจะไม่ผิด มาตอนนี้ กูจะใครเคลียร์เต้ไปก็ปรึ๊บ2.3 ล้านนะครับไม่มีใครเป็นอะไรเลยนะครับโอ้กาโลตีกลับมาตอนนี้หน้ากากหวานตีกลับไปนะครับเป็นกระดูกแล้วติดกระดูกอะไรคือติดกระดูกวะอะไรวะโอ้ยเจนอสยิงมาแล้วปรุงโอ้โหยังอยู่ทีมเราแม่งเก่งจังวะ เฮ้ยหน้ากากหวาน หน้ากากหวาน SSR เหรอใช่ปะหน้ากากหวาน SSR แน่ๆเลยแล้วก็เจนอสก็น่าจะ SSR เหมือนกันปะโอ้โห โอ้เย่เย่ผมเย่แย่ละอันนี้แย่ละแย่ละโอ้โหปู่บอมตีนกฟินิกตัวนี้ตีปุ๊บ กระบองเหล็กตีกระบองเหล็กแม่งถึกมากเลยนะเว้ย ไปแทงท็อปไปเว้ยเรา meta เก่า <laughs> เราแบบไม่ใช่ meta เก่าเรามีตัวอะไรเราก็ใช้ตัวนั้นดูไข่เคเต้ไปครับตอนนี้ปุ๊บโอ้โหเลือดไม่ลดเลยนะครับตอนนี้แม่งเอ้ยของเราครึ่งรอดแล้วแล้วเราเสียไปหนึ่งตัวแล้ว หุยตีกาโลไม่เข้าเลยหน้ากากหวาน ปักหน้ากากหวานที่ไม่เข้าเลยตอนเนี้ยอาเชล่าโคโตะต้องแบก อาเชล่าโคโตะไม่แบกไม่รู้ถ้าเราสุ่มได้คิงจะดีมากเลยเนี่ยทีมผมไม่มีคิงหรือมีวะเราไม่ได้ใช้อุ้ยโอ้โหตาทูเมื่อกี้ไปแล้วครับตอนนี้ <laughs> เฮ้ยแต่เกมยื้อเราอาจจะได้หรือเปล่าวะ <laughs> กูแพ้ <laughs> โอ้ยโอ้ละเนาะทุกคนเดี๋ยวทุกคนลองจัดทีมให้ผมหน่อยนะครับว่าผมควรจัดทีมอะไรยังไงนะเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละตัวเลยนะนี่ไปอย่างนี้เลยนะครับนี่ตัวที่ผมมีนะครับในตอนนี้ก็จะประมาณนี้เลย ทุกคนลองจัดทีมให้ผมหน่อยนะผมว่าเราต้องไปหาตัวดีๆมาเว้ยทุกคนใช่ปะถ้าเรามีตัวดีๆกว่านี้หรือว่าเราจัดทีมดีกว่านี้ผมว่าอะไรไงเราก็ชนะเว้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวขอไปศึกษาอะไรมาก่อนลองไปเล่นก่อนนะเดี๋ยวมาดูว่าคลิปต่อไปนะผมจะสุดหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับลาทุกคนไปก่อนนะครับลาทุกคนนะครับจุ๊บๆ บ๊ายบาย